ข่าวทุกคน เรียกได้ว่ามีข่าวที่น่ายินดีมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของภาคส่วนราชการระดับประเทศ เป็นเกียรติร่วมสนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อ รับชมที่กรุงเทพมหานคร เตรียมผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับบอสโจโยมนินได้ออกมาเปิดเผยครับทุกคนว่าภาพยนตร์คายอ้อวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ มุ่งสู่กระทรวงวัฒนธรรม ผู้หลักผู้ใหญ่ของภาคส่วนราชการระดับประเทศ เป็นเกียรตินะครับร่วมสนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อ แล้วก็รับชมพร้อมกันที่กรุงเทพมหานคร ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองครับ ก็ต้องมารอติดตามกันครับทุกคนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการระดับประเทศเนี่ยจะมาชมภาพยนตร์คายอ้อที่โรงภาพยนตร์ไหนนะครับ เชื่อว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหทุกคนทำห้างแตกอีกแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้ามาโซนกรุงเทพมหานครครับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็เฝ้ารอที่จะเจอลูกสาวอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าวันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่เหล่าข้าราชการระดับสูงครับทุกคนเข้ามาชมภาพยนตร์คายอ้อในโรงภาพยนตร์ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับที่ห้างเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามนะครับเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ระดับจังหวัดทั้งนั้นที่เข้ามาชมภาพยนตร์คายอ้อและวันนี้เราได้ดูทุกคนครับที่เข้ามาชมภาพยนตร์คายอ้อในวันนี้ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสอดแทรกคติครับแล้วก็ยังมีเสน่ห์มากๆครับทุกคนในการร้องการรำในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เห็นบอสโจยมนินเนี่ยไปสัมภาษณ์เยาวชนด้วยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูมากๆ แล้วก็เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับอย่างที่บอกว่านะทุกคนภาพยนตร์เรื่องนี้มีคตินะครับให้เยาวชนรุ่นใหม่รวมถึงวัยกลางคนหรือว่าวัยสูงวัยเนี่ยได้ชมกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับและยังมีคติสอนใจครับทุกคนให้คนที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือว่าคนที่เป็นนักเรียนเนี่ยได้มีการเคารพครูบาอาจารย์มากยิ่งขึ้น ไม่ทำผิดครูคาย หรือว่าคายอ้อนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าน่าผลักดันมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์อีสานที่มีจุดเด่นมากๆ แล้วก็ฉลาดในการนำเสนอมากๆครับทุกคนนำเอาศิลปะวัฒนธรรมครับทุกคนมาสอดแทรกกับสิ่งลี้ลับนะครับให้น่าค้นหาแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอย่างที่พิมข่าวกระแสเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนหนึ่งได้เลยนะครับทุกคนที่ทำให้ครูบาอาจารย์เนี่ยนำไปเปิดให้กับนักเรียนครับทุกคนได้รับชมกันในชั่วโมงของการเรียนได้เลยนะอ่ะยกตัวอย่างเลยว่าสมัยเรียนเนี่ยมิ่มข่าวกระแสเคยชมภาพยนตร์ The Lord of the Ring อันนี้เป็นภาพยนตร์ของต่างประเทศที่ครูเอามาเปิดให้พวกเราดูนะครับ ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้มีคติหลายอย่างมากๆ และคายอ้อเนี่ยมิ่มมองว่าเป็นภาพยนตร์ของไทยที่สอดแทรกคติเอาไว้ได้ดีมากๆ แล้วก็จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้จริงๆครับทุกคนก็ขนลุกครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาสนับสนุนบอสโจยมนินทร์เนี่ยขนาดนี้นั่นเองครับบอสโจได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนผ่าน Facebook หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้นะครับบอกว่าภาพยนตร์คายอ้อเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการทุกภาคส่วนนำโดยวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับกาชาดมหาสารคามสัสดีปลัดนะครับไลออนแล้วก็สภาวัฒนธรรมและผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคนครับที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เล็งเห็นศิลปะวัฒนธรรมของอีสานในรูปแบบภาพยนตร์นะครับไม่ขอลืมพระคุณ 30 กรกฎาคม 2568 นั่นเองครับทุกคนซึ่งวันนี้โอ้โหเป็นความภูมิใจนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือถูกขอถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชื่นชมในตัวน้องเนาะในการวางตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจครับที่ช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดครับถึงแม้เวลานี้ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกับกระแสสังคมหรือว่าพร้อมๆกับข่าวสงครามนะครับแต่ทุกวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้เป็นข่าวที่ดีมากๆและก็เป็นความภูมิใจของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆครับทุกคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญนะครับของภาพยนตร์หรือว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่สอดแทรกศิลปะของคนอีสานเนี่ยเข้าไปแล้วก็ผลักดันเนาะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตอันนี้ภูมิใจมากๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะเห็นนะว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยไปแตะถึง100 ล้านนะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเข้าไปแชร์เข้าไปเชียร์ครับดูแล้วก็รีวิวต่อส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมนะครับรีบเลยครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยพูดเอาไว้ว่าเอ้ยรอหนังออกค่อยชมตาม Netflix หรือว่าตามอะไรต่างๆอันนี้พี่มองว่าคิดผิดนะเห็นมีบางคอมเมนต์คือพี่หมาอยากให้ทุกคนไปดูภาพแสงสีเสียงในจอใหญ่แล้วก็โอกาสที่ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยจะไปอยู่บนจอใหญ่อ่ะมันไม่มีอีกแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรีบเข้าไปชมเข้าไปดูเลยว่าอรรถรสมันเป็นยังไงแสงสีเสียงเขาจัดเต็มจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับเข้าไปชมกันเยอะๆสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับ วันนี้ปลื้มใจมากๆครับทุกคนที่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมอย่างที่บอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมทางจังหวัดมหาสารคามเนี่ยหากทุกคนยังจำได้เขาเคยออกมาเขาเรียกว่าออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะวันนั้นก็คือเขาเหมือนกับมีคนที่อยู่ทำงานอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมา รู้สึกว่าจะเป็นปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเช็ดโต๊ะต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าทุกคนยังจำได้เนาะน้องเนี่ยไปเช็ดโต๊ะเลยโดยไม่คิดว่าคำหนึ่งว่าตัวเองเป็นศิลปินดังเลยนะจนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยออกมาชมว่าประทับใจมากๆเด็กผู้หญิงคนนี้และชื่นชมไปยังบอสโจยมนินทร์ครับชื่นชมไปยังพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับที่สั่งสอนน้องเป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเป็นเด็กที่วางตัวดีมีคุณภาพในปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็นี่แหละทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ถึงชื่นชมแล้วก็เล็งเห็นนะครับด้วยบอสโจยมนินทร์เขาเป็นคนที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเรื่องนี้แล้วก็รายได้ตอนนี้ก็ พุ่งสู่ 80 ล้านบาททั่วประเทศแต่ยังไม่ถึงนะครับ บางคนบอกว่าถึงหรือยังยังไม่ถึงนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสนับสนุนกันเยอะๆเนาะให้ไปแตะ100 ล้านกันไปเลยครับ แล้วมิมข่าวกระแสเนี่ยฟันธงเลยว่า ปีหน้าภาพยนตร์คายอ้อครับทุกคนจะเป็นภาพยนตร์ที่คว้าได้หลายรางวัลเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะว่าเป็นภาพยนตร์กระแสเนาะฟูอะไรต่างๆออกมารีวิวเยอะนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์แห่งปีเลยก็ว่าได้ที่มาสร้างปรากฏการณ์นะครับผู้สูงวัยเข้าโรงภาพยนตร์นะครับเด็กๆเข้าไปชมโรงภาพยนตร์นะครับก็ถือว่า กระแสตอบรับดีมากๆอ่ะทุกคนครับในวันที่ 1 สิงหาบอสโจก็คงจะออกมาแจ้งเตือนอีกหนึ่งครั้งแหละนะครับทุกคนว่าจะไปที่โรงภาพยนตร์ไหนนะครับวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วก็ผลักดันภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะเอาภาพบรรยากาศของวันนี้มาฝากพ่อๆแม่ FC แฟนคลับทุกคนกันแล้วกันนะครับ